เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแลง ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคุยสบายสบายแอนนครพนมผมวัชรินทร์เจียวิริยะบุญญาครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่โรงพยาบาลนครพนมนะครับอยากจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักนะฮะวันนี้ผมมีพิธีกรรับเชิญชื่อน้องต่าย น้องต่ายชื่ออะไรครับ <laughs> ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภพรนรสารนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ครับ
ชำนาญการนะคะ
ครับ
ทำงานประจำที่แผนกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลนครพนมค่ะ
อืม
ค่ะในวันนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ที่แนะนำร่วมด้วย
พี่วง
คือพี่วงแหวนนะคะคุณอัจจิมาศรีชนค่ะ
อ๋อ
และในวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ
ครับ
ได้รับความกรุณาจากท่านวิทยากรกิตติมศักดิ์นะคะ
ครับ
คือท่านดรอาจารย์ยุวดีเกตพันธ์ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ <laughs> วันนี้ท่านให้เกียรติมานะขอบพระคุณอาจารย์มากครับเราชาวจังหวัดนครพนมก็รู้สึกดีใจนะภูมิใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะก้าวขึ้นสู่อนุภาคใช่ไหมคุณคุณต่ายคิดว่าวันนี้อาจารย์มาแล้วมีอะไรบ้างครับ
ด้วยความที่โรงพยาบาลนครพนมนะคะจะก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลอนุภูมิภาคอินโดจีนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
ครับ
เราก็มีการวางแผนดำเนินการเป็น step
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ทาง พี ซี ที ศัลยกรรมนะคะ
ฮะ
ก็มีคณะทีมวิทยากร
ฮะ
คณะผู้จัดนะคะพี่วงแหวนก็ได้เรียนเชิญอาจารย์ยุวดีเกตพันธ์นะคะมาเป็นวิทยากรที่จะให้ความรู้
ครับ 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 ครับ
พยาบาลในสายวิชาชีพเดียวกันเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาในเรื่องการดูแลแผลค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับอุตส่าห์มานี่ให้เกียรติมานี่อาจารย์คิดว่ามาวันนี้อาจารย์ได้อะไรมาครับให้อะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อนะคะ มาวันนี้สิ่งที่มา มากๆสิ่งที่อยากจะทำให้เกิดที่นครพนมก็คือมองว่านครพนมเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในระดับ
ครับ
ภูมิภาคในอนาคตแน่นอนนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ศักยภาพของโรงพยาบาลก็มีแล้วเราก็พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่หรือประชาชนเนี่ยปัญหานะคะที่มันจะเกิดขึ้นปัจจุบันและในอนาคตนะคะก็คือว่าในเรื่องของเรื่องแผลนะคะแผลนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดานะคะอาจารย์
ฮะ ครับ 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 ครับครับ <laughs> ครับ
อ่านะคะ
ผมฟังแล้วเมื่อกี้นะฟังมาได้ครึ่งชั่วโมงผมเพิ่งรู้ตัวเลยโอ้โหเรื่องแผลทั้งตัวเลยนะอาจารย์เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้อาจารย์ก็เลยมาให้ข้อมูลเรื่องเรื่องใหญ่เหมือนกันนะอย่างเช่นว่าเมื่อกี้คุยกับน้องวงวงแหวน
แหวนค่ะ
แขนอ่อนไม่ใช่นักร้องนะ <laughs> ผมนึกว่านักวงแหวนแขนอ่อนนักร้องนะแกมีคนไข้นะฮะประจำอยู่ที่ถึงเจ็ดหมื่นใช่ไหม
ค่ะค่ะก็
เยอะขนาดนี้
ชื่ออัจจิมาศรีชนนะคะเป็นพยาบาลเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยุวดีนะคะ
ครับ ครับ
เป็นพยาบาลที่เรียกว่าผู้ดูแลแผลนะคะเรียกว่าอี
อ่าฮะ
ที Nurse นะคะ
E T
ค่ะค่ะ
E แปลว่าอะไรอาจารย์ย่อมาจากอะไร
ค่ะ
อ่ามาจาก enterostomal
อ่า
therapist แปลว่าพยาบาลที่ดูรู
อ่า
ดูรูโฮนะคะดูรู
โฮ โฮนะครับ สองโฮใช่ไหมอาจารย์เมื่อกี้ฟังอาจารย์พูดสองโฮนะฮะอ่ะและอะไรฮะ
ก็การดูแลของเรานอกจากจะดูเรื่องรูที่มันเป็นทวารเทียมหน้าท้องอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังดูเรื่องแผลทั่วไปนะคะซึ่งจังหวัดนครพนมของเรานะคะตอนนี้มาเป็นอันดับหนึ่งคือแผลที่เบาหวานเท้าอะค่ะ
ฮะ โอ้เบาหวานเท้าครับ
เบาหวานเท้าเป็นแล้วมีกระทบกระเทือนต่อการดำเนินชีวิตมากเลยค่ะ
ครับ
คือลูกหลานต้องมาเฝ้าแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลนานนะคะค่าใช้จ่ายก็ตามมานะคะ
อ่า
ไม่เฉพาะในจังหวัดนครพนมนะคะ
ฮะ
พี่น้องเราก็มาให้บริการด้วยนะคะ
พี่น้องฝั่งลาว
พี่น้องใช่ค่ะ
เวียดนามมาไหมอาจารย์มาเลยโอ้
มาค่ะเวียดนามลาวมีถึงพม่าก็มาค่ะบางเป็น
โอ้พม่าที่มาถึงนี่สองพันโลเลยนะ
พม่า ค่ะก็มาเป็นลูกค้าของเรา
โอ้
เพราะว่ามาทำงานที่นี่ค่ะ
โอ้ เขาครับอย่างนั้นอย่างนั้นที่อาจารย์พูดนะจะเป็นอะไรศูนย์ภูมิภาค
เป็นลูกจ้าง
ค่ะ
อนุภูมิภาคใช่ไหมอาจารย์เป็นไปได้ใช่ไหม
เป็นไปได้ ค่ะเป็นไปได้
อาจารย์วางยังไงฮะถึงให้ความสำคัญคำว่าอนุภูมิภาคครับ
อ๋อ เพราะว่าก็ไม่ไม่ทราบหรอกนะคะว่าที่โรงพยาบาลนี้ตั้งเกณฑ์ว่ายังไงแต่แต่ตัวเองในฐานะที่อยู่ส่วนกลางคือกรุงเทพเนี่ยก็พบว่าไอ้การที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีชื่อเสียงแน่นอนนะคะส่วนหนึ่งของประเทศไทยก็สามารถที่จะทำได้แล้วนครพนมเนี่ยมีโอกาสนะคะมีมีจุดที่จะสามารถทำได้แล้วที่สำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่นของบุคลากรในโรงพยาบาล
อ่า ครับ อืมครับ ครับ
ไล่มาตั้งแต่ผอนะคะแล้วก็ไล่มาตั้งแต่หัวหน้าพยาบาลแล้วก็น้องๆ
<laughs> ครับ ครับ
ที่เป็นพยาบาลที่ไปไปอบรมนะคะเฉพาะทางที่กรุงเทพ
ฮะ ฮะ
นะคะแล้วสามารถมาดูแผลที่มันมีความซับซ้อนมากเมื่อกี้น้องบอกว่าเรื่องของแผล
ฮะ ครับ
เบาหวานอย่างเดียว
ฮะ
แต่ในอนาคตนะคะผู้สูงอายุ
ฮะ อ่าแผลมะเร็งหรือเปล่า
แผลมะเร็งนะคะไม่ไม่ไม่อันนี้ยังน้อยกว่า
อ่าผมฟังอาจารย์แล้วผมเสียว
แผล
แผลเขาเรียกว่าแผลกดทับ
<laughs> แผลกดทับ
ค่ะที่ทั้งเมื่อคนเราจะเป็นพวกสโตรก
สโตรกสโตรกแปลว่าอะไรอาจารย์ฮะ
พวก โรคหลอดเลือดอ่าอ่าพวกหลอดหลอดโรคหลอดเลือดทางสมอง
หลอด อ๋อครับครับสโตรกนี่นะ
ที่ทำให้เป็นพาราเป็นอัมพาต
อ๋อครับ
แล้วก็เคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้ไม่นานก็จะเกิดแผล
ครับ อ่า
แล้วสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบแผลเบาหวานหรือแผลอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ถ้าดูแลไม่ดีก็อาจจะเกิดผลการติดเชื้อในระบบ
อ่าครับโอ้
นะคะในระบบเลยการติดเชื้อในระบบก็จะทำให้เสียชีวิต
ครับ ครับ อ่า
จากรูเล็กๆอะค่ะ
อ่า <laughs> รู้เรื่องเลย
ที่ ที่อยู่บนผิวหนังเนี่ย
อ่าครับ
ถ้าดูไม่เป็นเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่เข้าใจเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวคนเวียดนามต้องมีปัญหาเหมือนกันแน่นอน
ครับ ครับ นะ อ่าครับเรื่องเกี่ยวกับรู
เรื่องเกี่ยวกับแผลแผลคือรูที่อยู่บนผิวหนังค่ะ
<laughs> ดู เลย น้องน้องต่ายเข้าใจไหมล่ะเธอยังยังยังเป็นสาวอยู่รู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> แล้วมีความคิดว่ายังไงที่อาจารย์พูดอ่ะ
ก็เหมือนอาจารย์ว่าค่ะก็ในเมื่อคนเรานะคะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุมีอัตรามากขึ้นค่ะการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากก็เหมือนของเรามีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
อ่า อืม ครับ อ่าครับครับ
ใช่ไหมคะในโรงพยาบาลเนี่ยการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
อ่าครับ
ค่ะอาจจะความไม่พร้อมของครอบครัวที่ดูแลก็เป็นไปได้ค่ะทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงที่จะไม่เกิดเอ่อเรื่องแผลตามมาเหมือนอาจารย์ว่าค่ะ
โอ้ครับ ครับ ผู้สูงอายุนี่หมายถึงผมด้วยใช่ไหม <laughs> ยังผมมีมีรูหรือยังยังพอมีรู
ค่ะ ค่ะ
พอจะดูได้ไหมล่ะ ดูเป็นไหมถ้าดูไม่เป็นก็จะต้องถามพี่วงพี่วงนะที่ว่าเจ็ดหมื่นคนนี่ของพี่นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็คือ
พี่ดูยังไงเลย
การดูแลของเรานะคะคือโรงพยาบาลของเราเนี่ย
ครับ ฮะ
เป็นที่ที่จะต้องรับคนไข้จากชุมชนนะคะ
ครับอ๋อ
ที่นี่ของเรามีสิบโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็มียี่สิบห้าโรงพยาบาลระดับสถานีตำบล
ครับ
ซึ่งเราต้องสร้างเครือข่ายค่ะ
อืม
เก่งคนเดียวนี่ทำไม่ได้หรอกค่ะประชาชนจังหวัดนครพนมตอนนี้มีหกถึงเจ็ดหมื่นคนใช่ไหมคะ
ฮะ อ่า โอ้หกเจ็ดแสนนะไม่ใช่หกเจ็ดแสนนะ
หากที่ หกเจ็ดแสนแต่ว่าตอนนี้ที่รับมาดูแลเป็นคนไข้ค่ะ
เป็นคนไข้ของของพี่หกเจ็ดหมื่นก็แปลว่าอาจารย์นะสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอาจารย์
เรา ค่ะ
ใช่ใช่
โอ้ถือว่าไม่น้อยนะ
เราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็คือคนน้อยเราต้องสร้างเครือข่ายค่ะ
อืม ครับครับ
ตอนนี้เราก็เลยเชิญเจ้าหน้าที่ทั้งจังหวัดนะคะรวมทั้งจังหวัดข้างเคียง
ฮะ ฮะ
เพื่อที่จะมาเป็นเครือข่ายในการดูแลแผลค่ะนำความรู้ในวันนี้เนี่ยค่ะลงไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง
อ๋อ ครับอย่าง ฮะ อ๋อน้องต่ายเข้าใจคำว่าเครือข่ายไหม
แน่นอนค่ะ
อ่า
ถ้าเราทำงานคนเดียวไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
อ่าครับ
แต่ถ้าเครือข่ายเข้มแข็งเมื่อไหร่
อ่าก็
เราดีเยี่ยมแน่นอน
เราเออเหมือนกับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อาจารย์ช่วยถามอาจารย์หน่อยว่าอาจารย์เนี่ยมายกระดับคือคือวันนี้ผมมามาฟังด้วยผมไม่ใช่เป็นพยาบาลไม่ใช่เป็นหมอนะอาจารย์มาฟังผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งสามารถจะมีความรู้นะฮะและเป็นเครือข่ายของอาจารย์ได้
ใช่
นะถึงเราจะไม่ได้พยาบาลนะไม่ได้ไม่ได้รักษาโดยตรงอย่างอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวนี้อ่าถ้าหากไม่มีความรู้แล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่ามีการร้องเรียน
ใช่ค่ะ
นะฮะอาจารย์มีมีข้อคิดยังไงฮะเรื่องเกี่ยวกับว่าการการที่จะยกระดับพยาบาลของของชุมชนขึ้นมาอาจารย์รู้สึกปัญหาเยอะไหม
อ๋อคือปัญหาตอนนี้สำคัญที่สุดคือการมีความรู้ที่ทันกับนะคะ
ฮะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน
อ่าครับ
เช่นปัจจุบันนี้แผลเนี่ยมันไม่ใช่ทำแต่เฉพาะใช้สำลีกับผ้าก๊อซนะคะ
ครับ ฮะ <laughs>
แผลบางแผลมีความจำเป็นจะต้องปิดไม่ให้เชื้อเข้าเลย
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ใช้พวกสำลีกับก๊อซมันไม่มีทาง
อ่าฮะ
นะคะแล้วแผลพวกนี้ถ้าใช้อย่างนี้โดยที่ไม่เข้าใจลักษณะแผลก็ทำให้แผลหายช้า
อ่าครับ
แล้วช่วงที่แผลหายช้าระหว่างที่กำลังรอหาย
ครับ
มันก็อาจจะมีโรคซ้ำขึ้นมาเช่นการติดเชื้อ
อ่า ครับ
หรืออื่นๆอีกมากมาย
ครับอ๋อ
ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็จะมีการพัฒนาพวกอุปกรณ์ที่ใช้ทำแผล
ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะโรงพยาบาลที่อยู่ต่างจังหวัดหรือโรงพยาบาลในชุมชนหรือโรงพยาบาลที่โดยเฉพาะนครพนม
ครับ ครับ
ก็บางทีก็ต้องรับคนไข้มา
ฮะ
หรือนครพนมเองก็ต้องใช้วิธีที่มันใช้อุปกรณ์ที่มันใหม่ๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าพยาบาลเข้าใจ
ครับ
นะคะก็จะสามารถใช้อย่างต่อเนื่อง
อ่า
แต่ถ้าใช้ไม่ถูกต้องก็เลือกไม่ถูก
ครับ
ใช้ผิดมันก็เกิดกลายเป็นการใช้จ่ายที่มันดูฟุ่มเฟือย
เออ
แต่จากการวิจัยอะไรแบบนี้นะคะก็พบว่าถ้าเราใช้ถูกระยะเวลาการหายก็จะลดลง
ครับ
การที่ทำให้ผู้ป่วยต้องลำบากหรืออะไรอย่างนี้ก็ลดลงแล้วค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งหมดต่อการหายของแผลหนึ่งแผลนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ต่อการทำแผลแต่ละครั้ง
อ่าฮะ
ปัจจุบันนี้เชื่อไหมคะว่าการคำนวณเนี่ยเราคำนวณผิด
อ่า ครับ
เราไปคำนวณการใช้แต่ละครั้ง
ครับ
แทนที่จะคำนวณการหายแต่ละครั้งว่าทั้งการหายทั้งหมดเนี่ย
อ่า อ๋อ ครับ
มันใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่จึงทำให้
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเราไม่เข้าใจในทางด้านเศรษฐศาสตร์การรักษาอย่างจริงจัง
ครับ
ก็ทำให้เราคนไทยเราเนี่ยก็ขาดโอกาส
ฮะ
ในการที่จะใช้ของดีๆของดีๆแบบนี้คือของที่มีประสิทธิภาพนะคะเรื่องใหญ่นะคะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อืม ครับ ครับ ไอ้ของดีๆผมก็ไม่เข้าใจนะแต่รู้ว่าคนสวยก็นั่งอยู่นี่ <laughs> นี่น้องต่ายแล้วพี่ถามหน่อยเมื่อกี้น้องต่ายบอกว่าที่นักไอพยาบาลเรามานะ ทุกคนบอกว่าคุณสวยอะ ก็คุณยิ้มใช่ไหม
ค่ะ
การยิ้มนี่มันสื่อออกมาถึงอะไรเมื่อกี้
ยินดีให้บริการ
ยินดีให้บริการนะครับก็คือโรงพยาบาลนครพนมนะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนานะครับไม่จากภายนอกนะอาจารย์นะ
อ่า
แล้วก็ภายในด้วยนะคือเริ่มต้นนะฮะคือเสียงที่ที่มานะบางคนก็บอกโอ้ย คนไข้บางคนบอกไม่ได้รับบริการนะที่ดีอาจารย์แต่อย่างน้องวงแหวนนี่ คนไข้ละเจ็ดหมื่นนะท่านผู้ชมครับเจ็ดแปดหมื่นนี่ไม่ใช่การที่จะเข้าไปเจอหน้ากันยังผมว่ายังลำบากเลยแล้วนี่มาให้บริการเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะมีข้อ ตกหล่นนิดหน่อยนะฮะแต่เพราะว่าเห็นไหมฮะว่าวันนี้โรงพยาบาลนครพนม มานะฮะมากระตุ้นนะอาจารย์ ทำให้ระบบของเราทำงานแล้วก็มีแบบน้องวงแหวนเนี่ยดูแลคนไข้เจ็ดแปดหมื่นคนมีแบบน้องต่ายนี่มาด้วยรอยยิ้มนะฮะเพราะฉะนั้นการแก้ไขและการพัฒนาผมว่ามันจะควบคู่นะโดยมีบุคลากรขนาดอาจารย์เนี่ย มาให้ความรู้อย่างนี้ผมว่าโรงพยาบาลนครพนมมีสิทธินะที่จะก้าวน้องน้องต่ายว่าไง
ค่ะ ก็ก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลอนุภูมิภาคอินโดจีนค่ะ
อ่าโดยเรา มีมีการนำเสนอแล้วก็ภูมิใจในการที่ท่านได้มามาปฏิบัตินะครับขอให้ชาวจังหวัดนครพนมแล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะ เอ ซี ที่ว่านี่ เชื่อมั่นนะครับโรงพยาบาลนครพนม เอ๊ะผมโฆษณามากไปหรือเปล่า <laughs> อาจารย์โฆษณามากไปหรือเปล่าไม่นะ
ไม่ไม่ น่าน่าจะไม่อะค่ะ
อ่าครับมันมันเพราะว่าถ้าเรากระตุ้นกันแล้วเรารักษากันและช่วยกันนะผมว่าสิ่งที่พวกเราฝันนะพวกเราอยากจะไขว่คว้าไปให้ถึงนะน่าจะได้นะนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แน่นอน ค่ะ ค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ
ท่านผู้ชมฮะ โรงพยาบาลนครพนมนี่มันเหมือน บ้านเรา นะครับเรากำลังกอบทราย นะพยายามสร้างเพื่อให้ทรายตรงนี้ เป็นทรายที่มั่นคง และแข็งแรงในอนาคตนะ การสร้าง การช่วยกัน มันก็ต้องใช้ระยะเวลา นะครับและต้องมีนะ กำลังใจส่งเสริมซึ่งกันและกันการให้กำลังใจกัน นั่นก็เป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งพวกเราก็มีส่วนร่วมนะ การทำงานเยอะ ก็ย่อมมีการผิดพลาดบ้างนะครับแต่อย่างที่ผมมาดูนะก็มีการพัฒนา นะบุคลากรเริ่มเรียนรู้เริ่มเข้าใจมีการกระตุ้นของหน่วยองค์กรข้างในนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านเข้ามานะได้ปรับปรุงแล้วมาสร้างมุมทัศนคตินะ จิตสำนึกของการบริการนะครับและการเป็น คุณคุณหมอเป็นนายแพทย์เป็นพยาบาลนะครับบางครั้งต้องใช้เวลานะฮะแต่พวกเราจะอยู่และช่วยกันสร้างได้นะฮะโรงพยาบาลของเราจะขึ้นสู่ อนุภูมิภาคที่เราวาดหวังไว้ได้ก็ต้องเป็นเราชาวจังหวัดนครพนมนะต้องช่วยกันกระตุ้นและก็ให้กำลังใจกันนะ ทำลายฮะ พูดครั้งเดียวก็เสียหายหมดแต่ถ้าหากว่าจะสร้าง ต้องใช้ระยะเวลา เพราะนั้นผมอยากจะเป็นขอเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจเราให้กำลังใจกันเพื่อ คนจังหวัดนครพนมเพื่อโรงพยาบาลของเราจะเป็นที่อยู่มีชื่อเสียงในอนาคตครับ อะไรนะ
ครับ <laughs> อ่าการทำความดีมันทำยาก
เออ
ถ้าทำชั่วทำแป๊บเดียว
โอ้อันนี้คำขวัญครับ นี่นะครับทางกล้องผมบอกว่าการทำไหนพูดใหม่สิ
การทำดีมันยาก
ทำดีมันยากต้องใช้เวลาเออ
ทำชั่วทำแป๊บเดียว
ทำแป๊บเดียวทำครั้งเดียวก็ชั่วแล้วโอ้โห
ก็เหมือนการสร้าง
นี่ดูทรงผมฟาสเซเว่น
<laughs>
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง